ที่ศาลาที่ทำการกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลนาสนุ่นอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองระดับตำบลนาสนุ่น จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2561 เพื่อรายงานผลการดำเนินงานของปีที่ผ่านมา และแจ้งข่าวสารโครงการประชารัฐเงินงบประมาณ 300,000 บาท ให้กับกองทุนหมู่บ้าน เพื่อที่จะได้เสนอโครงการขอรับเงินงบประมาณ และมีการเลือกตั้งคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน ระดับตำบลนาสนุ่น ซึ่งได้หมดวาระลง โดยมีนางสมบูรณ์ธรรมทอง ตัวแทนศูนย์ประสานงานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านระดับอำเภอศรีเทพ เข้าร่วมประชุมสังเกตการณ์และผลการเลือกตั้งปรากฏว่า นายประภักษ์ประวิเศษได้รับเลือกให้เป็นประธานเครือข่าย นายบวรมีสนุน รองประธาน นายสมภพทองเต็มเลขานุการ นายมนพมีสนุน เหรัญยิก และนางสำรวยพานทองประชาสัมพันธ์